สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากินนี่ น้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็มีปลาทอด เอ่อ มะเขือทอด แล้วก็นี่ค่ะ ชะอมทอด ชะอมทอดแบบแน่นๆเลยค่ะ มะเขือเผา เอ่อ ผักกาดดอง แล้วก็ผักสดนะคะ แล้ววันนี้แม่ส้มก็มีนี่ค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดแครงเนาะ ใส่ปลาย่าง มาจ้าเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ ขอกินอันนี้ก่อนเลยนะ อืม อร่อยค่ะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกัน มะเขือเผาใหม่ๆค่ะ หอม ชอบมากมะเขือเนี่ยค่ะ อืม อร่อย ร้อนอีกแล้วค่ะ อืม มะเขือพวงมันหวานเนาะ เมื่อวานนี้ แม่ซื้อมาจากแม่บอกซื้อมาจากนครสวรรค์สิบบาท สิบบาทนี่มีสัก เกือบสิบ เกือบสิบลูกอะค่ะ กินไม่พูดเลยค่ะ อร่อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์มามีส่วนร่วมในคลิป มาชมเฉยๆแม่ส้มก็ขอขอบคุณด้วยความจริงใจค่ะ ตอนนี้ร้อนแล้วเพื่อนๆ ชะอมก็เป็นอาเอามาให้ค่ะ อาสะใภ้ เมื่อวานที่แม่ส้มกินไปแล้วบอกว่าเป็น ขมิ้นม่วง ไม่ใช่นะคะ แม่ส้มน่าจะพูดผิด ขมิ้นขาวค่ะ เพื่อนๆบอกมา อือหือ เพื่อนเหงื่อเข้าตาเลยแล้ว ขออภัยนะคะ อร่อยค่ะ อืม ขออภัยด้วยนะคะ กินไปซับเหงื่อไป ไม่ซับไม่ได้ค่ะเพื่อนๆมันเข้าตา แน่นๆเลยค่ะ ชอบทอดให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อืม ลืมแกงนี้เลย แม่ส้มไม่เคยกินหรอกนะคะ ซื้อลองซื้อมากิน แกงเห็ดแครง ใส่ปลาย่าง ลองชิมก่อน มันแบบ เค็มๆ ทำไมเห็ดแครงเวลาเคี้ยวมันเคี้ยวเหมือน หัวปีเลยอะ นี่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มน้องเวแล้วก็ช้อนทองด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ